สวัสดีเพื่อนๆชาวในล็อกออนไลน์ทุกท่านนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมเปลี่ยน high class มานะครับ ทีนี้ เราจะมาพูดถึงการอัพ status อัพ stat แล้วก็ skill ของ ตั้งแต่ high class ขึ้นไปนะครับ stat กับ skill ตั้งแต่ high class ขึ้นไป สำคัญนะครับ เราอย่าอัพผิด ซึ่งเราอัพผิดมันก็จะมีวิธีรี status กับ stat อยู่ 4 วิธี ก็แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันทำยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปดู ในคลิปของคนอื่นๆเอาละกันเนาะเพิ่มเติม นะครับ <coughs> ซึ่งถ้าเกิดเราอัพไม่ผิดมันก็จะดีครับ คือให้เราอัพ ที่มันถูกต้องหรือว่ามันเกือบจะถูกต้องที่สุดที่เราเล็งไว้จะดีที่สุดครับผม นะ อย่าไปอัพผิดเลย เราคือให้เราลง stat แบบให้มันใกล้เคียงกับที่เราต้องการจะอัพ ดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปรีหรือไปปรับเปลี่ยนแบบเมื่อเราที่อยากเมื่อไหร่ที่แบบที่เราอยากเล่นแบบอีกสายหนึ่งเนี่ย อย่างเช่นแบบผมจะเล่นเป็นแอดมีด วันหนึ่งผมอยากแบบเปลี่ยนเป็นแอดสายกาตาแบบสายปั่นอะไรเงี้ยก็ว่าไปก็ค่อยไปรี stat ทิ้งใหม่ตอนนั้นนะครับ อย่าแบบ เฮ้ยไม่ใช่ว่าเราจะเล่นสายมีดเว้ยแต่ว่า อัพ stat ผิดไปอย่างเงี้ยก็ไม่ดีครับ ก็ทีนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง เว็บลองที่เราใช้เว็บทดลองอัพ status นะครับ ซึ่งมันเป็นเว็บอะไรก็คือเว็บนี้นี่เอง เข้าหน้า Google มาแล้วก็พิมพ์ว่า นี่ครับจำลองอัพ status แล้วก็มาที่ลิงก์แรกเลย กดเข้ามาปุ๊บมันก็จะมาโผล่ที่หน้านี้นะครับโผล่ที่หน้านี้ ทีนี้วิธีใช้สำหรับเกมนี้ก็คือ <coughs> สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ ก็แรกก็คือให้คุณมาตรงนี้เขาเลน คลาส ให้คุณเลือกเป็นคลาสที่คุณจะเล่นนะครับ มันก็มีถึง plat มันก็มีถึงคลาส3นะ แต่ผมไม่มั่นใจว่าในเว็บเนี้ยไอ้คลาส3อ่ะมันจะรองรับหรือยังนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจนะ ผมก็จะมาเอาถึงแค่เป็น add cost เท่าที่ผม พอจะเล่นเป็น คือความรู้ผมอะมีถึงแค่ add cost นะครับ ก็ประมาณนี้ ต่อมา job level ครับ ให้คุณอัพ job level เต็มไปเลยเต็ม70นะครับ <coughs> ทีนี้ stat ยังไม่ต้องลง stat ให้คุณลงที่หลังนะครับ ต่อมาทำไมตรงนี้ก่อนมาตรง buff นะครับ buff กด ผมของผมมันเป็น thief class ก็คือใช้ double attack เต็มเพราะผมไปเล่นแอดมีดเบิล ผมจะเล่นเป็นสายแอดมีดเบิลนะครับ ก็อัพอันนี้ double เต็ม10แล้วก็ input เต็ม10เหตุผลที่ผมเล่นเป็นแอดมิดเบิลนะครับ เพราะว่า 1 คือหมวกงูมันราคาแพง ถ้าเกิดผมไปเล่นกาต้าเบิลอ่ะผมก็ต้องซื้อการ์ดไซเวนเดอร์ นะครับคือหนึ่งก็คือการ์ดไซเวนเดอร์ก็คือการ์ดงูดำ2คือหมวกงู หรือหมวกไก่3ก็คือผมเอากาต้าไปเจาะ rune เป็น rune double ซึ่งไอ้3ทางเลือกเนี้ย มันแพง ทางเลือกที่ 1 ก็คืองูดำมันถูกครับผมทางเลือกงูดำมันถูกตังค์แต่ว่ามันเปลืองการ์ด เพราะว่าอาวุธในแต่ละอาวุธ1ชิ้นน่ะ มันจะจำกัดการใส่การ์ดของเรา <coughs> ถ้าเกิดเราเอาการ์ด ที่แบบเราเอารูสล็อตใส่การ์ดอ่ะบาง อาวุธบางอาวุธอ่ะมันจะใส่ได้แค่การ์ด2ใบ3ใบเงี้ยแล้วเราเอาไปใส่เป็นงูดำเพื่อให้มันติด double อ่ะบางทีมันก็อาจจะไม่คุ้มครับ เราก็เลยจะต้องเลือกเป็น ทำ rune อาจจะคุ้มที่สุดแต่ว่าผมก็ คิดว่ามันก็น่าจะแพงนะครับ rune double ก็น่าจะราคาสูงอยู่ ส่วนใส่หมวก งูกับหมวกไก่ถามว่าดีไหมมันก็ อาจจะประหยัดสล็อตในการใส่ส่วนอาวุธ แต่มันก็จะไปเปลืองสล็อต มันก็จะไปเปลืองสล็อตในการใส่หมวก ซึ่งบางทีแบบหมวกบางอันเราอาจจะใส่ หมวกอันอื่นได้ที่มันจะดีกว่าหมวกงูก็ได้ครับ ก็ประมาณนี้นะแล้วมันแบบคืองูดำมันก็เปลืองสล็อต ใส่หมวกงูหมวก double อ่ะมันก็จะ เปลือง แบบไงอ่ะเปลืองอ่ะแบบเปลืองสล็อตการ์ด เพราะว่าหมวกงูมันผมไม่รู้ว่าหมวกงูมันมีรูให้ใส่การ์ดไหมหมวกไก่มันมีรูให้ใส่การ์ดไหม แล้วบางทีแบบเราอาจจะเอาแบบ เราอาจจะมีหมวกที่มันดีกว่าหมวก double อ่ะที่เราอยากใส่อ่ะ ดีกว่าที่มันจะดีกว่าแบบ skill double อ่ะ เราเลยต้องแบบเป็นเลือกเป็น rune double แทนนะครับก็ประมาณนี้นะพูดแค่นี้พอ เผื่อจะงงผมพูดไปผมยังจะงงเองเลย <coughs> ต่อมา skill อัพเต็มไปเลยนะครับอัพเต็มให้มันไปเต็มไปเลย อัพเต็มไปเลยนะครับ <coughs> กาต้าอัพเต็มไหมอัพเต็มอ้าวแล้วทำไมเล่นมีดถึงอัพกาต้าเต็มเพราะว่าเผื่อใน กรณีที่แบบว่าเรา แบบผมไปตีมอนเนี้ยแล้วมันมีมอนสัก3ตัว4ตัวเนี้ยแล้วผมตีมันไม่ทันผมก็เปลี่ยนเป็นกาต้า แล้วก็ใช้ skill เป็น มุดดินแล้วก็กิมทูธเอาได้ครับผม นี่แล้วก็ต่อมาก็เป็น Blessing แล้วก็ AGI เต็ม10ไปเลยโอเคแล้วก็ พับไว้ ต่อมา item ใครจะกินเป็นยาอะไรก็แล้วแต่คุณนะที่คุณจะกินอ่ะ ก็แล้วแต่คุณเลยผมจะกินแค่นี้ครับก็คือ Awakening ยา ของแอดมันกินได้แค่นี้ครับแอดมันกินยาแดงไม่ได้กินได้แค่นี้ก็ปิดไป โอเคนะครับ ต่อมากลับมาเรื่องที่ของใส่ stat ผมยังไม่พูดถึงนะผมลงแค่นี้นะครับต่อมาเป็นของใส่ ผมจะใส่เป็นมีด มีดอันนี้ก็คือ Desert Twilight นะครับแล้วก็เป็นบวก10เพราะว่ามีดอันนี้มันเป็นมีดเลเวล2บวก10ง่ายครับมีดเลเวล2บวก10ง่ายอยู่แล้ว สามารถใส่สล็อตการ์ดได้2สล็อตผมก็จะใส่เป็นการ์ดแอนนะครับเลือกไปเลยเป็นแอน ใส่แอนมันใส่การ์ดได้2ใบผมก็จะใส่เป็นแอน2ใบไปเลย <coughs> ต่อมามีดรอง ไอ้ตรงมีด Desert Twilight อ่ะมันจะมีคุณสมบัติก็คือ ให้ดู ถ้าเราใส่คู่กับมีด ถ้าเราใส่คู่กับไอ้ตรง Sandstorm มันจะ เพิ่ม Max HP อีก 20 เพิ่มฮิตบวก 10 แล้วก็เพิ่ม Max HP 5% แล้วก็โจมตี monster ขนาดใหญ่แรงขึ้นอีก 30% นะครับ แล้วก็เมื่อเวลาทำการโจมตีอ่ะมีโอกาสที่เราจะ ไอ้ตรง Attack Speed ตรงเนี้ยตรงค่าตีเร็วของเราเนี่ยจะตันเลย ถ้าเกิดเราเป็นคลาส3มันจะตันที่ 190 ถ้าเกิดเราเป็นแค่ high class มันจะตันที่100ถ้าเกิดคลาส3มันจะตันที่ 193 แต่ว่าถ้าเกิดเราเป็น high class มันจะตันที่ 190 นะครับ เป็นเวลา7วินาที ก็ประมาณนี้ <coughs> ทีนี้ ตัวที่ผมจะเลือกไปตีก็คือผมจะเล่นเป็นแอดมีดนะ อีกทีนึงก็คือแอดมีดคี ผมจะใส่เป็น Cruiser นะครับ เอามาเลือกเป็นที่ Sandstorm ก่อน เลือก Sandstorm เลือก เนี่ยมันจะบอกเลยว่าใส่สล็อตได้4ใบนะครับ Sandstorm วุฒิเลเวล2ใส่สล็อตได้4ใบ คือวุฒิเลเวล2มันตีบวก10ง่ายครับ เลือกบวก10ไปเลย ใส่เป็นการ์ด Cruiser นะครับ Cruiser ก็คือ crit damage บวก10แล้วก็เมื่อเราตี monster ประเภทสัตว์ มันจะบวก crit rate อีก7หน่วย เพราะว่าข้อเสียของแอดมีดคีก็คือ crit rate มันจะขึ้นยากกว่ากาต้า ถ้าเกิดคุณลองใส่กาต้ากับใส่มีดอะตรง crit rate มันจะต่างกันเลยของกาต้ามันจะได้ดีกว่าเยอะนะครับ ไหนวะ Cruiser 4ใบ ไหนเนี่ย โอเค Cruiser 4ใบ <coughs> ประมาณนี้ ครับต่อมาส่วนไอ้ตรงเซตการ์ด ใครจะใส่เป็นเซต นักดาบเซตโจรเซตอะโคคุณจะใส่เป็นเซตการ์ดคุณก็เลือกเซตไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะ gen มาให้สมมติว่าผมจะใส่เป็นเซตทิปการ์ดเนี้ยทิปเซตโจรเนี้ย มันก็จะ gen มาว่า ใส่การ์ดตามนี้ แล้วก็อาวุธก็ตามนี้แต่ผมจะไม่เอาผมจะใส่เป็น แอนมดเพราะว่า The Paper แม่งแพงครับผมจะไม่ใช้นะครับผมก็จะไม่ใส่เป็นเซต ไม่ใส่เซต ใส่เป็นแยกเซตนะครับ ส่วนหัวผมใส่เป็นอลิสดอลแต่ในเซิร์ฟของ Gravity มันจะมีหมวกไอ้นี่ครับหมวก Dopping อลิสดอลก็คือตีกึ่งมนุษย์แรงขึ้นอีก 10% นะครับซึ่งผมจะใส่ทำไมในเมื่อผมจะไปตี monster ประเภทสัตว์นะครับ ไอ้ตรง Dopping อลิสดอลเนี่ยเวลาที่เรา ทำการ ตีนี่แหละตีอ่ะมันบวก7ขึ้นมาตอนนี้ของผมมันเป็นบวก7แล้ว เวลาที่ผมตีอ่ะมันจะ มีโอกาสติด Attack Speed ตันเหมือนกันครับคือผมจะมาใช้คู่กับมีดเพื่อให้มันติดตีเร็วไวๆแบบเพลินๆอ่ะอารมณ์เหมือนแบบคุณเล่น Rogue แล้วคุณแบบเล่น auto spell แบบประมาณนั้นครับคือแบบ เน้นแบบเอาแบบตีแบบเพลินๆนะครับ มันจะตีแบบไม่ตรงธาตุก็ช่างมันไม่เป็นไรครับหรือใครจะไปใส่เป็นพวกหมวกไก่ที่มันแบบ บวก Attack Speed อะไรก็ได้ครับแล้วแต่นะครับก็แล้วแต่จะสะดวกนะเป็นหมวกไก่เพิ่ม Attack Speed 5% ก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Robo Eye กัน เอาแบบ Robo Eye แล้วกัน อันนี้ก็เปลี่ยนให้ก็ได้ เปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วกัน Devil หมวก Devil ที่มันจะได้ทุกอย่างอย่างละ2เป็น Devil Hat ป่าวะ ไม่ใช่อันนี้ มันจะเป็น Devil อะไรวะ Devil Hat สักอย่างอะหมวก Devil ที่มันจะบวก stat อย่างละ2%อะ ช่างมันครับ ไม่มีอ่ะไม่มีก็เป็นอลิสดอเหมือนเดิม โอเค <coughs> ปากก็ไม่มีครับผมปากไม่มีจะใส่ ส่วนเสื้อผมก็ใส่เป็นเสื้อกล้ามกางเกงในเหมือนเดิมครับ คือมันจะมีเซตที่ดีกว่านี้นะ เซตของคลาส3ก็ยังไม่พูดถึง เพราะว่าผมไม่รู้นะครับ ผมรู้แค่นี้ ก็เป็นใส่เป็น1รูการ์ดของกางเกงในรูผมก็ไม่รู้จะใส่อะไรดีก็เว้นไว้ก่อน ต่อมาเป็นเสื้อกล้ามครับ เสื้อกล้ามผมจะใส่เป็น เสื้อกล้ามรู ส่วนการ์ดผมจะใส่เป็นไอ้การ์ดนี่ครับ แมกมาลิง แมกมาลิงก็คือ แท็กบวก5นะครับ แล้วก็โจมตีธาตุดินแรงขึ้น 10% แล้วก็เมื่อเราโจมตี ประเภทสัตว์หรือประเภทพืช crit rate จะบวกอีก15หน่วยนะครับ ก็คือตรงนี้จะบวก15เมื่อเราตีประเภทสัตว์ มันก็จะมา combo กับไอ้ตรง cruiser ด้วย ก็ทำให้แบบ คิดง่ายๆก็คือ7 cruiser ได้ crit rate 7ก็7คูณ4ก็เป็น28แล้วก็บวกอีก15ก็เป็น43เพียวๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ตรงเนี้ย crit rate เป็น43บวก crit rate ของตัวละครอีก7ก็เป็น50แล้ว โดยที่ไม่ต้องอัพ status อะไรเลย ก็เป็น50แล้วนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็ รองเท้าผมก็ใส่เป็นรองเท้านี่แล้วกันเท้าอีเดนเพราะผมไม่รู้จะใส่รองเท้าอะไร ใครจะใส่เป็นรองเท้า รองเท้ารูแล้วก็เป็น หมาดงหมาดำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมก็ใส่เป็นเท้าอีเดนธรรมดา ส่วนประดับผมจะใส่เป็นโรซารี่นะ เพราะว่าผมจะเน้นให้มันติดคิบ่อยๆอ่ะ ใส่เป็นโรซารี่ แต่จริงๆแล้วมันจะมีนี่ครับ ประดับแมว ประดับแมว all status 1นะครับ ก็ให้เพื่อนๆไป หาดูแล้วกัน ผมจำชื่อมันไม่ได้นะ ตอนนี้ผมมาใส่เป็นการ์ดโคบอล แล้วก็อันนึงนะ อีกอันนึงก็น่าจะเป็น อันนี้น่าจะเป็นอันนึงก็น่าจะเป็นคลิปทองรูครับ คลิปทองรูพวกนี้ผมจะใส่เป็นการ์ดคีมี่ ก็เอาไว้ teleport นะ เพราะว่าวิ่งแพงมากครับ นั่นใส่ประมาณนี้นะครับ เอาไว้ฟาร์มชิวๆ ก็ประมาณนี้ ทีนี้ต่อมาเรื่องตรง stat นะครับ ผมต้องการ crit rate มัน ให้มันได้สัก 80% ซึ่งตอนนี้ไอ้ตรง แมกมาลิง15 กับไอ้ตรง cruiser มันก็ได้ไปแล้ว 50 ผมจะมาลงตรงนี้ให้มันได้ 80 ก็คือลงตรงนี้อีกเท่าไหร่วะ 30 เท่าไหร่อ่ะ จริงๆอ่ะลง luck 99 ก็ได้นะ ลง luck เป็น luck 99 ก็ได้นะ เผื่อ patch class 3ก็เป็น 80 นะ 99 ไปเลย คิดง่ายๆ ลงไป 99 แม่งเลย จริงๆลง luck เป็น 120 เพื่อมันใส่เซ็ตใส่รองเท้า luck อะไรได้นี่แหละ ผมก็ลืมแล้ว เป็น 99 แล้วกัน ประมาณนี้ DEX ไม่ต้องเอาครับผม DEX ผมไม่เอา เอา AGI 90 90 ก็ได้ถ้า speed 100 100 180 ก็ ถือว่ายังช้าอยู่นะ ยังช้าอยู่ ยังไม่เร็วเท่าไหร่ Strength ก็เอาเป็น สัก 7 69 พอไม่ต้องเอาเยอะ Strength ไม่ต้องเราไม่เน้น strength เยอะโอ้ไม่ได้เว้ยเพราะว่านี่มันเกินเว้ย ต้องลง luck เบาๆ luck มาหน่อยอะ มันเป็นสัก59มันจะมีไอ้ตรงพวกคำนวณอ่ะผม คือตรง strength อ่ะเราต้องลงให้มันเป็น ลงให้มันได้ ได้เป็น โบนัส strength ครับทุกๆ 10ทุกๆ10หน่วยอ่ะมันจะได้โบนัส strength นะครับ นะครับก็ประมาณนี้ก็ลงเป็น59มันจะได้เท่าไหร่วะ ไม่พอเลยต้องลงเบา luck มาหน่อยประมาณ60แล้วกัน 60จะได้คีเท่าไหร่คี28เอาคีตั้ง30แล้วกันยืนพื้น30 66ยืนพื้น30 66 66บวก30บวก43 30บวก43เป็น73 crit rate 73ก็ไม่น่าเกลียดมั้ง73ติดบ่อยไหมนะก็ไม่รู้ครับก็ประมาณนี้ แล้วก็จะลงวิสสัก30กันตาย ประมาณนี้แล้วก็ผมจะมาเพิ่ม strength นะครับเพิ่ม strength สักหน่อยให้มันแรงขึ้นอีกหน่อยนึง <coughs> 10ได้ไหม69 69ได้อยู่ครับ69 69บวก21ก็เป็น90หน่วยก็โอเคแบบนี้ได้อยู่แล้วก็ผมจะมาเพิ่ม luck แทน INT DEX ไม่ต้องเอาครับผมเพราะเราจะเน้นเป็น cri ก็ลงมาลงเป็น luck ได้เท่าไหร่ stat เห็นไหม stat point มันจะเหลืออยู่7หน่วยซึ่งมันไม่เป็นศูนย์มันจะเปลือง มันไม่เป็นศูนย์ทำไงดี ลดหน่อยลดแล้วไปลงเป็นอะไรดีวะ ลงเป็นวิทย์แล้วกัน ลด luck ได้32หน่วย32หน่วย3ลงวิทย์ ไม่ได้อยู่ดีลงวิทย์เหลือ2อ่ะลง DEX ก็ไม่เอาครับ ลง INT ก็ได้อยู่เพื่อเอาไว้ช่วยในการ teleport ก็ไม่พอดี ก็ เบา luck อีกหน่อยนึง เหลือ31ได้โอเคก็ประมาณนี้ครับเอ้ยไม่ได้ดิไม่99ก็ไม่ได้อยู่ดีว่ะ เหลือ7หน่วย12หน่วย12 12อ่ะ <laughs> นี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงต้องใช้ไอ้เว็บ ไอ้เนี่ยทดสอบอัพ status ก็ประมาณนี้แล้วกันเอาเป็นประมาณนี้แหละ ต่อมาพูดถึงเรื่อง monster ครับอันนี้คือถ้าเกิดผมทำต่อไปคลิปจะยาวไปนะ พูดถึงตอนต่อไปเป็นพูดถึง monster ผมจะเลือก monster ให้มันเป็น monster ประเภทสัตว์นะครับสัตว์ ไม่เป็น monster ประเภทสัตว์ แต่ผมไม่รู้ว่า monster ประเภทสัตว์มันมีตัวอะไรบ้างผมนึกออกแค่ Zipper Bear นะครับ มาเลือกกัน Zipper Bear damage ที่เราทำได้จาก Zipper Bear นะครับก็คือถ้าเกิดผมตีติด critical นะครับ จะได้ crit damage ที่ 2,000 เลยนะครับจากเซตที่ผมใส่ทั้งหมดนี้แล้วก็ เวล 99 อัพแบบนี้ตีมันจะได้ damage crit damage 2,000 ถ้าเกิด crit damage double ก็น่าจะเป็นประมาณ 4,000 ป่ะดอกละ 4,000 ป่ะอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ตีติด crit ธรรมดาอยู่ที่ 2,000 กว่านะครับ ติด double ธรรมดาก็ 2,000 กว่าถ้าเกิดติด crit ก็น่าจะเป็น 4,000 กว่าก็ประมาณนี้นะครับ เพราะอันนี้ตัวเว็บนี้มันไม่อัปเดต การตีแบบ crit double ครับมันจะไม่อัปเดตมานะ ก็ประมาณนี้ทีนี้ต่อไปทำไมผมถึงใส่แบบนี้ ใส่การ์ดให้กับอาวุธแบบนี้จะมาดูหน้านี้กันเลยก็คือ ส่วนอาวุธนะครับอาวุธของเกม Ragnarok อ่ะคุณก็มาดูเพื่อนๆก็มาดูนะพิมพ์คำว่าขนาดอาวุธนั่นแหละพิมพ์ เนี่ยตีอาวุธตีขนาดแล้วก็มา ของคุณกมลเวนะใครว่าขนาดเนี่ยมาตรงนี้เลยที่มันเป็นกมลเว .com กดเข้ามาเลยของคุณไอซ์นะครับ ไอซ์กมลเวแล้วก็มาดูเขาทำคลิปเอาไว้เขาทำลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะก็เนี่ยครับ ปุ๊บ ก็ผมใช้เป็นมีดตีขนาดเล็ก 100% สมมติถ้าผมมี attack อยู่ที่100เนี่ยเพื่อนๆก็มาอ่านรายละเอียดเอานะครับเขาไอเขาพิมพ์บอกเอาไว้แล้วคุณก็มาอ่านรายละเอียดเอาก็ประมาณนี้ว่า ผมมี damage อยู่100หน่วย100อ่ะผมตีขนาดเล็กมันก็จะตี100พอดี ถ้าเกิดผมไปตีขนาดกลางมันก็จะตีเข้าแค่75ก็คือ100ตีเข้า75ตีขนาดใหญ่ ก็ตีเข้าแค่ครึ่งเดียวคือ 50% ก็คือเข้าแค่50แต่ทีนี้ ตัวมีดของผมอะ Twilight ที่ผมบอกนะก็คือถ้าเกิดเราใส่เซ็ตคู่กับไอ้ตรง Sandstorm มันจะได้ตีขนาดใหญ่มาอีก 30% ซึ่งผมจะให้มันเห็นภาพง่ายๆก็คือผมจะใส่เป็นแบบนี้แทน Assault Assaulter การ์ดเต่านินจาอ่านชื่อถูกป่ะไม่รู้ ประมาณนี้ เต่านินจาคือมันจะเห็น damage ง่ายๆเลย ผมต้องการจะทำมีด2เล่มแล้วก็ใช้ยาวๆใช้ยาวๆเลยโดยมีดแค่2เล่มเนี่ย ไม่ต้องไปเปลี่ยนมีดบ่อยไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นครับใช้มีดอันนี้2มีดเล่มนี้อยู่ได้ยาวๆยาวๆจนกว่าจะเจอมีดที่มันดีกว่านี้ครับ แบบนี้นะครับ ทำไมถึงใส่แบบนี้แทน ให้คุณมาดูโคบอลครับ ผมจะมาดูเปรียบเทียบกับ monster โคบอลเพราะใน patch ของ Gravity โคบอลมันวิวไกลแล้วริวมันจะเป็นนี่เลย100กว่า เปรียบเทียบได้ monster โคบอลนะครับเป็นขนาดกึ่งมนุษย์โอเคแอสเซลตีกันกึ่งมนุษย์แรงขึ้น ถูกต้องเป๊ะเป๊ะถูกต้องครับ บวกกับหมวกอลิดอร์ด้วยก็ถือว่าใช้ได้โอเคแต่ว่ามันจะไม่ได้คุณสมบัติของไอ้ตรงแม็กมาลิงนะครับแม็กมาลิงมันจะไม่ได้ ผมก็เลยเลือกใส่เป็นคูเซอร์นะครับ คูเซอร์แทน คือใครจะไปใส่เป็นบาโฟก็ได้ครับแต่ว่าที่มันก็หายไปอ่ะนั่นแหละแล้วแต่จะชอบครับ ต่อมานะครับมีด ไอ้ตรงมีดอันเนี้ย เรามากดตีปุ๊บ ตัวมีดเนี้ยผมตีขนาดกลาง 75% นะครับตีเข้าแค่ 75% Kobold Axe Kobold Axe แล้วก็ Hammer ก็ ไอ้ตรง กระบองอ่ะ มันเป็นกึ่งมนุษย์ขนาดกลางครับเราจะตีมันเข้าประมาณนี้ก็คือ crit damage 2,300 แล้วก็ double ที่ 2,400 ถึง 2,500 ทีนี้ต่อมาเป็นตัวโคบอล นี่ Kobold Archer มันจะเป็นขนาดเล็กแล้วเห็นไหมมันจะต่างกันแล้วคือ พวกอื่นมันจะเป็นขนาดกลาง ส่วน Archer จะเป็นขนาดเล็กนี่แหละก็คือข้อดีของการทดสอบ status มันจะบอกเลย ผมตีขนาดกลางเนี่ยผมตีขนาดกลางผมตี 2,300 ตัว Hammer ผมตี 2,200 ตัว Axe ผมตี 2,300 เหมือนกันทีนี้พอมาเป็นขนาดเล็กผมตีแรงขึ้นเป็น 2,900 ใช่ไหมจาก 2,300 เป็น 2,900 แรงขึ้นมาเท่าไหร่ คิดสิ ไม่รู้ 600แรงขึ้นมา 600 นะครับ แล้ว double ถึง 3,200 เลยซึ่งขนาดกลางตี double แค่ 2,400 นี่นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามีดเราไงมีดเรามันตีขนาดเล็ก 100% ไงคือถ้าเกิดเราใส่เซตเนี้ยแบบเนี้ยมันจะไปตีเบาลง 75% มันก็เยอะไหมก็เยอะ นะครับ ก็เยอะ 25% หายไปก็เยอะไหมก็เยอะแต่ว่าเราก็สามารถใส่เซตนี้ ได้แบบครอบจักรวาลนะครับก็แต่ว่าครอบจักรวาลแค่ monster ประเภท กึ่งมนุษย์นะครับ ทีนี้ต่อมาขนาดใหญ่ไอ้ตรงคอบอลมันไม่มีคอบอลขนาดใหญ่มันมีถึงแค่นี้ ลีเดอร์มันก็เป็นขนาดกลาง ผมจะมาแบบเป็นเรดิกนะครับเพราะเรดิกมันก็เลเวลเท่ากันก็เลเวลไล่ๆกันนะ15นะก็ใช้ได้อยู่ เรดิกมันเป็น monster ขนาดใหญ่ ผมก็ยังตีมันเห็นไหมตีมัน 2,200 ตีมันพอๆกับคอบอลที่มันเป็น monster ขนาดกลางเพราะว่าอะไร เพราะว่ามีดไง มีดผมมันตีขนาดกลางขนาดใหญ่แรงขึ้น 80% นะครับ ก็คือตรงเนี้ยตรงขนาดกลางมันเป็น 75% ส่วนขนาดใหญ่ของมีดของมีดทุกชนิดอ่ะมันจะเป็น 50% แต่ด้วยที่ว่าผมใส่มีดคู่กันปุ๊บมันจะได้คุณสมบัติของ ตีขนาดใหญ่มาอีก 30% มีดมันจึงแรงขึ้นเป็น 80% มันจึงไล่ๆกัน damage ตอนเนี้ย ไอ้ตรงขนาดใหญ่กับขนาดกลางมันจึงไล่กันที่ 75 กับ 80 ก็ต่างกันแค่ 5 เนี่ยผมจึงเลือกจะใส่เป็นมีดเซตนี้เพื่อมันจะได้ครอบจักรวาลครับ คือเราจะได้ใส่แค่ มีด 2 เล่มนี้สำหรับแอดมีดนะ เราจะได้ใส่มีดแค่ 2 เล่มนี้ แล้วมันก็จะครอบจักรวาลเลย เราก็แบบเฮ้ย2มีดนี้ ตีได้หมดเลยในถ้ามันเป็นกึ่งมนุษย์ นะครับ ผมจะใส่เป็นแบบนี้แทนเป็นแอนนะครับ ถ้าเกิดผมจะมาใส่เป็นอันนี้ สมมติว่า คุณอยากเจาะจงแบบเฮ้ยผมจะเจาะจงเลย ผมต้องการจะใส่เนี่ย ผมจะใส่แบบเซตแบบนี้แหละ แต่ผมแบบอยากตีเรดิกที่มันจะแรงกว่า 2,200 ได้ไหมได้ครับ คุณก็ไปใส่เป็นมิโนทอร์ ตีขนาดใหญ่แรงขึ้น 15% ใส่ 2 ใบไปเลยครับ ใส่มิโนทอร์กับแอน แรง 2,300 crit damage 2,300 ถ้ามิโนทอร์2ใบ มันก็จะน่าจะแรงกว่านี้ มันก็จะเป็น 2,300 เนี่ย ต่างกันนิดเดียว ส่วนราคามิโนทอร์กับราคาแอนนะผมไม่รู้ว่ามันราคาต่างกันมากไหม เนี่ยครับ 2,300 กับใส่แอน2ใบก็เท่าไหร่ ต่างกัน 100 คุณก็ต้องมาเปรียบเทียบกันนะครับ ว่าราคามัน ต่างกันขนาดไหนระหว่างการ์ด2ใบเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้แบบเฮ้ยผมต้องการจะตี ขนาดกลางเว้ย แรงขึ้นแบบแรงขิงๆก็เหมือนเดิมครับ คุณก็มาปรับ คุณก็มาเป็นโคบอล คุณก็มาเลือกเป็น อันนี้ก็มาเป็นแอนก็ได้ครับหายไปไหนวะ ปิดไปไม่ใช้ เป็นแอน เราตีโคบอลอยู่ที่ 2,200 ใช่ไหมเรามาเปลี่ยนเป็น สเกลวอลเกอร์การ์ดเหมืองนะครับ สเกลวอลเกอร์การ์ดเหมือง ก็ 2,500 นะครับ ก็จะแรงกว่าเท่าไหร่ 300 นะครับ ทีนี้คุณก็มาเทียบราคาการ์ดกันว่าเฮ้ย ระหว่างคุณจะใส่เป็นแอนกับเหมืองดี แบบไหนจะดีกว่า แบบราคามันต่างกันขนาดไหน อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ แต่เนี้ยที่ผมบอกคือผมบอกเป็น ผมจะเล่นเป็นแอดมีดเบิ้ลนะครับ มีดคิเบิ้ลนะครับ ผมจึงใส่เป็นแอดซาวติ้ง แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้มันแรงแบบอยากเน้นแบบเบิ้ลแรงๆอ่ะได้ไหมได้ครับ คือ คุณใส่มีดหลักเป็นตีขนาด ไปเลยนะ แบบนี้ไปเลย ตีขนาดกลาง แล้วคุณก็มาเลือกนี้เป็น เหมืองเหมือนกันมั้ง น่าจะเป็นเหมืองนั่นแหละ 2เหมือง2ไฮ ผมไม่มั่นใจว่า ระหว่าง2เหมือง2ไฮ 2เหมืองกับ2ไฮด้า มันจะแรงไหม ก็ต้องมาลองดู ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ เพราะผมก็เล่นไม่ค่อยเก่ง มันจะ double อยู่ที่ 4,300 นะครับ double อยู่ที่ 4,300 นะ แล้วก็ crit damage เบากว่าแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่า อันเนี้ยมันจะเป็นแบบสายแบบตีแบบเน้น damage สีขาวแบบจุกๆเจ็บๆนะครับ จุกๆเจ็บๆเลย แรงไหมแรง แต่ถ้าเกิดเรามาทำแบบเนี้ย เราไม่เน้นคีอ่ะ มันจะคีติดบ่อยไหม คุณก็ลองไปคำนวณ stat เอาดูว่า เฮ้ย คีจะติดบ่อยไหม ฮิตแค่นี้ deck ไม่ค่อยมีเลย จะคีติดบ่อยไหม ถ้าเกิดคีติดบ่อยก็โอเคแต่การใส่การ์ดแบบนี้ แบบที่ผมบอกไปก็คือเราจะสามารถตีแต่ monster กึ่งมนุษย์ ขนาดกลางได้เท่านั้นนะครับเราถ้าเกิดเราไปตีกึ่งมนุษย์ขนาดเล็กได้ไหม ได้ แต่ว่า ไอ้ตรงการ์ด Scale Walker ที่เราใส่ไป4ใบเนี่ยมันจะไม่แสดงผล เพราะว่ามันเป็น monster ขนาดเล็ก Scale Walker มันจะเป็นแสดงผลกับ monster ขนาดกลาง ผมใส่เป็น Archer ปุ๊บอะ เห็นไหมหายเลย หายไปเลย เนี่ยหายไปเลยเพราะว่าไอ้ตรง Scale Walker มันจะไม่แสดงผลนะครับ ถ้าเกิดผมจะไปตีขนาดใหญ่ เป็นเลดิกล่ะ จาก 4,500 ผมไปตีเป็นเลดิกก็จะหายไปอีก เลดิกเนี่ยก็จะหายไปอีกคุณก็ต้องผสมการ์ดเป็น อันนี้ก็เป็นมิโนทอร์ ซึ่งคุณก็ลอง บวกลบคูณหารตังค์ที่คุณจะเสียไปนะครับว่ามันจะคุ้มไหม ว่ามันจะคุณจะไหวไหม ก็เป็น 3,400 นะครับ ก็ damage ที่ทำได้นะแต่ว่าวันนี้มันจะเป็น double ขาวนะจะคีจะไม่แรงผมนะ ผมก็เลยจะเลือกใช้เป็น Ant นะครับ Ant มดแทน เพราะว่ามันจะประหยัดงบแล้วมันก็จะเป็นแบบครอบจักรวาลนะครับก็คือให้คุณใส่เป็น Ant มด อันนี้ผมจะเลือกเป็น Cruiser นะครับเป็น Cruiser เป็น Cruiser นะครับเป็น Cruiser ไหนวะ Cruiser เพราะผมจะไปตีแบบไอตัวพวกหมีดงหมีดำอะไรเงี้ยเพื่อหารังพงรังผึ้งมาขายนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็เปลี่ยน monster เป็น Zipper Bear ก็ จะได้ damage ประมาณนี้นะครับซึ่งมันจะครอบจักรวาลก็คือผมตีเนี่ยตีประเภท สัตว์ ได้หมดเลยทุกขนาดด้วยไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กกลางใหญ่ก็จะตีได้ครับ damage ก็ต่างกันประมาณ ไม่เกิน500นะครับ damage ต่างกันไม่เกิน500นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับของใส่แล้วก็แนะนำ เว็บอัพตรง stat ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนลิงก์2ลิงก์นี้เดี๋ยวผมจะแปะให้ในใต้คลิปนะครับอันนี้ก็ขอบคุณคุณไอซ์ด้วยนะครับสำหรับข้อมูล ของการตีขนาด monster นะครับ ใครเล่นอะไรก็มาดูเอาในนี้ได้นะตีกระบองใช้ปืนเว็บกันแล้วก็ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบ ก็กดไลค์ครับผมใครไม่ชอบก็กด dislike กันไปนะครับ ฝากกดแชร์ด้วยก็ดีนะครับ <coughs> แล้วก็หากผมพูดอะไรตกหล่นไปหรือพูดอะไรผิดพลาดไปประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะผมก็มาเป็น คนแก่หัดเล่นแล็กนะครับคือเกมแล็กมันเป็นเกมที่แบบว่ารายละเอียดมันยิบย่อยเยอะแยะมากๆครับ ผมก็ไม่เก่งถึงขนาดแบบไม่เก่งเลย เรียกได้เลยว่าไม่เก่งเรียกว่าแค่พอเล่นเป็นแบบแค่พอ ออกจากเมืองพอนเทล่าแล้วผมสามารถไปตีมอนเป็นอ่ะไอ้พวกนี้ผมก็เริ่มมาศึกษาครับ แล้วก็เลยแบบไม่แบบเผื่อแบบมีคนแบบแก่ๆเยอะๆเนี่ยก็มา ลองมาอัพ status ได้แบบไม่อยากให้มันอัพผิดนะครับ ตอนนี้คุณก็มาอัพไปผมก็ไม่ได้แก้ไขนะ เพราะเดี๋ยวมันจะนานอ่ะเสร็จแล้วนะพอคุณเลือกได้ปุ๊บคุณก็มาเลือก save นะครับผมก็มา save แล้วผมก็ เลือกโหลด ก็ประมาณนี้อันนี้คือ stat ตอนแรกที่ผมเลือกนะครับก็เป็นคูเจอร์แอนมดนี่แหละประมาณนี้ผมก็จะไปตีซิปเปอร์แบร์ก็ประมาณนี้ damage ก็ประมาณนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมเหมือนเดิมนะใคร มีข้อสำหรับแอดคอร์สนะครับแอดคอร์สสายมีด มีดคิมีดเบิ้ลหรือมีดอะไรสักอย่างหนึ่งอะใครที่มีความรู้ มีพื้นฐานในการเล่นแอดคอร์ส แล้วอยากแชร์อยากแบ่งปันหรืออยากแนะนำหรืออยากสอนผมก็ได้นะครับ คอมเมนต์มาได้เลยจะมาคุยในเพจผมก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ใต้คลิปให้นะครับ <coughs> ก็ขอบคุณนะครับที่รับฟังจนจบคลิปนะหาก พูดอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยครับผมคลิปนี้ก็ ไปแล้วผมบ๊ายบาย <coughs> เดินหน้าลุยโจรต่อไป ครับผม ขอบคุณมากไปแล้วครับผมบ๊ายบาย